ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเข้าสวนนะครับ ก็ ไม่ได้มาดู ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูที่ผม ห่อไว้นะครับ ห่อลูกไว้นะครับ ไม่ได้ดู นานนะครับ ลูกก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวนะครับ ลูกมันสองลูกนะครับ มันใหญ่นะครับ กิ่งก็หักเลยครับ ผมก็เพิ่งมาแก้ถุงที่ห่อไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็เพิ่งมาเห็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปนะครับ ก็มีหลายลูกนะครับที่เริ่มแก่แล้วนะครับ นะครับ ผม ไม่ได้ดูนานแล้วครับ ลูกใหญ่แล้วครับ ใช้ได้นะครับ ก็ลูกสวยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ถุงนะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ห่อไว้ก็ประมาณที่เริ่มห่อก็ประมาณเดือนนึงครับ ก็ลูกก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ที่โตไวออกลูก ใหญ่ก็เพราะว่า ได้ฝนนะครับ ก็ลูกมันใหญ่นะครับ มัน ต้นเลยเอ็นนะครับ น้ำหนัก เดี๋ยวผมก็จะมาต้องทำหลักตอกข้างๆนะครับ นี่ผมก็ตอกหลักยึดไว้นะครับ เอาเชือกผูกไว้นะครับ แต่ลูกมันหนักนะครับ มันดกนะครับ ผมก็นึกว่าลูกจะไม่ใหญ่นะครับ แถบนู้นอีกครับ แถบนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับ หลายลูกครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับ นี่ก็ลูกครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับก็ พอใช้ได้ครับ เป็นฝรั่งอินทรีย์นะครับก็แบบนี้นะครับก็พอ ข้างล่างอีกครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทีนี้กิ่งหักไปแล้วครับ2ลูก เดี๋ยวข้างล่างนี่อีกครับ ผมก็ไม่ได้ดูนานนะครับก็เพิ่งมาเห็น เดี๋ยวกิ่งนี้ผมจะหักไปเลยครับเพราะว่ามันหักแล้ว2ลูกเลยครับ นะครับ นี่อีก2ลูกครับ สองลูกนี้ก็สวยพอสมควรนะครับ คงจะใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเอากรรไกรตัดนะครับ แถบนู้นยังไม่ใหญ่นะครับ ก็จะตัดไป มีอยู่ประมาณ 6-7 ลูกนะครับ ที่ พอจะตัดได้นะครับ ครับเนี่ยครับก็พอได้กินครับ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับใส่ปุ๋ยขี้งัวแล้วก็บางทีผมก็เอาปุ๋ยสูตร 15-15 มาช่วยนะครับเพื่อ การเจริญเติบโตนะครับ เร่งผลนะครับ ขอบคุณนะครับที่ รับชมนะครับติดตามรับชมนะครับ ก็มาอัปเดตฝรั่งนะครับ สวัสดีครับ